สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะดิฉันนะคะ นางสาวชนิกานต์ กุศวรรณนะคะ หรือว่าเฟิร์นนั่นเองค่ะ
ครับผมนายกิตตินันท์แสงสว่างนะครับ หรือเรียกว่าคิมหันก็ได้ครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวบุษยา เยาว์พันดุงนะคะ หรือเรียกว่าแบมก็ได้ค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ทริปจังหวัด แม่ฮ่องสอน แม่ฮ่องสอน
ค่ะสำหรับการเดินทางนะคะเจ็ดนาฬิกานะคะ รับลูกทัวร์จากสนามบินแม่ฮ่องสอนเดินทางมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านรักไทยค่ะแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ เดินทางถึงหมู่บ้านรักไทยค่ะ รับประทานอาหารเช้าพร้อมกับชมวิวทะเลสาบไร่ชานะคะ แล้วก็ยังมีการสัมผัส หมู่บ้านรักไทยแห่งนี้นะคะ ก่อและเกิดขึ้นจากครอบครัวชาวจีนฮ่อ หรือจีนหยูหนาน อดีตกองกำลังทหารคณะชาติกองพล เก้าสิบสาม ก๊กมินตั้งนะคะ ที่อพยพจากจีนและพม่า ในช่วงที่จีนเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบคอมมิวนิสต์นั่นเองค่ะ จุดกำเนิดของชุมชนบ้านรักไทยนี้นะคะ เกิดขึ้นจากการตั้งรกรากครอบครัวจีนฮ่อทั้งหมด สาม ครอบครัวนั่นเองค่ะ ถึงตอนนี้นะคะ บ้านรักไทยได้วิวัฒนาการและถูกพัฒนาจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว ให้คนไทยหลายคนนะคะ ได้ไปสัมผัสวิถีชีวิต สัมผัสวัฒนธรรมของจีนฮ่อหรือจีนหยูนหนาน ซึ่งยังคงความเป็นเอกลักษณ์ความเป็นจีนหยูนหนานไว้สูงมาก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกาย ภาษา สถาปัตยกรรม บ้านเรือนที่สร้างด้วยดินเหนียวผสมข้าวฟาง รวมทั้งอาหารนะคะ ทั้งขาหมูหมั่นโถแล้วก็ชานั่นเองค่ะ เก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ เดินทางต่อไปยังอุทยานแห่งชาติถ้ำปลา น้ำตกผาเสื่อค่ะ
เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ เราจะถึงอุทยานแห่งชาติถ้ำปลา น้ำตกผาเสื่อนะครับ ชมความสวยงามของน้ำตกผาเสื่อนะครับ เราจะชมฝูงปลาพวงตัวโต และเราก็จะเดินเล่นให้อาหารปลาชื่นชมธรรมชาติ อุทยานแห่งชาติถ้ำปลาน้ำตกผาเสื่อ มีเนื้อที่ประมาณ สามแสนห้าพัน ไร่ ลักษณะภูมิประเทศ เป็นแนวเทือกเขาสลับ เป็นลูกคลื่นต่อเนื่องไปจนจรดชายแดนไทยพม่า ทางด้านทิศเหนือ ด้วยภูมิประเทศที่ติดต่อกับแนวป่าในประเทศพม่า ทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้เป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำ ทำให้มีน้ำตกหลายสาย ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากมาย สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเราจะเดินทางไปต่อที่ภูโคนคันทรีคลับนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเราจะถึงภูโคนคันทรีคลับครับ รับประทานอาหารกลางวันที่ร้านภูโคน ทำสปาโคลนธรรมชาติที่ภูโคนและแช่น้ำร้อนครับ ภูโคลน จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นโคลนเดือดใต้พื้นดินที่มีความร้อนตั้งแต่ หกสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส ขึ้นมากับสายน้ำแร่ธรรมชาติที่สะอาดและไม่มีกลิ่นกำมะถัน แหล่งโคลนสุขภาพภูโคลน ถูกค้นพบโดยกลุ่มนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีวิทยาชาวฝรั่งเศสและชาวไทย และได้นำไปตรวจสอบในห้องทดลองประเทศฝรั่งเศสเกี่ยวกับแร่ธาตุอย่างละเอียดเป็นเวลานานถึง สี่ ปี เริ่มต้นจากการพบว่ามีสายน้ำร้อนผุดขึ้นมากลางทุ่งนาไหลไปรวมกับลำธารเล็กๆ และกล่าวขานกันว่าเมื่อมีคนเจ็บป่วยไม่สบายไปแช่น้ำอุ่นดังกล่าว อาการปวดเมื่อยก็หายไปอย่างน่าอัศจรรย์
But I'll change it, change it.
สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เราจะเดินทางไปต่อที่หมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาว
นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ เดินทางถึงหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาว ชมสามหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาว สัมผัสวิถีความเป็นอยู่ และถ่ายภาพ หมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวห้วยเสือเฒ่านะคะ มีประมาณ ยี่สิบ หลังคาเรือนค่ะ อพยพลี้ภัยสงครามเข้ามาอยู่ที่แม่ฮ่องสอนมานานแล้วค่ะ ดำรงชีวิตและวัฒนธรรมแบบดั้งเดิม ล้อมรอบไปด้วยป่า เป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงที่อยู่ใกล้เมือง และรถยนต์สามารถเข้าถึง ทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมเป็นจำนวนมากค่ะ เพื่อชมวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ภายในหมู่บ้าน มีสถานที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกต่างๆ ให้นักท่องเที่ยว โดยสินค้าส่วนใหญ่จะเป็นพวกผ้าทอ เครื่องประดับ นอกจากนี้ยังจะมีสินค้าที่รับจากที่อื่นมาจำหน่ายค่ะ เช่น เสื้อผ้า กระเป๋า ผ้าคลุมเตียง เป็นต้นค่ะ
Fix it, fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong.
สิบห้านาฬิกานะคะ เดินทางไปที่พระธาตุดอยกองมูค่ะ สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาทีเดินทางถึงพระธาตุดอยกองมู สักการะพระธาตุดอยกองมูค่ะ ชมวิวแม่ฮ่องสอนมุมสูงค่ะ สิบหกนาฬิกานะคะ ส่งลูกทัวร์ที่สนามบินแม่ฮ่องสอนค่ะ วัดพระธาตุดอยกองมูนะคะ เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาช้านานค่ะ ตั้งอยู่บนดอยกองมูทางทิศตะวันตกของตัวเมืองแม่ฮ่องสอนเพียง สาม กิโลเมตรค่ะ พระธาตุดอยกองมูนะคะ เดิมมีชื่อเรียกว่าวัดปลายดอยค่ะ ประกอบด้วยพระธาตุเจดีย์ที่สวยงามสององค์ พระเจดีย์องค์ใหญ่ สร้างโดยจองต่องสู่ เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม ค่ะ เป็นที่บรรจุพระธาตุของพระโมคคัลลานะเถระ ซึ่งนำมาจากประเทศพม่าค่ะ วัดพระธาตุดอยกองมูนี้นะคะ สามารถมองเห็นภูมิประเทศและสภาพตัวเมืองแม่ฮ่องสอนได้อย่างชัดเจนและสวยงามมากค่ะ วัดนี้มีงานเทศกาลประจำปีหลายงาน เช่น ในวันปีใหม่ วันสงกรานต์ โดยเฉพาะในวันออกพรรษาจะมีการตักบาตรดาวดึงส์ค่ะ ค่าใช้จ่ายตลอดทริปของเรานะคะ เพียงแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อท่านค่ะ มีอาหารเช้าและอาหารเบรกตอนบ่ายให้นะคะ
ค่ะสำหรับข้อแนะนำนะคะให้ลูกค้านะคะ เตรียมชุดไปเปลี่ยนด้วยนะคะ เพราะว่าทริปของเรานะคะมีการพาไปสปาโคลนค่ะ ซึ่งอาจจะต้องใช้ชุดในการเปลี่ยนนะคะ ค่ะสำหรับข้อแนะนำนะคะให้ลูกค้านะคะ เตรียมชุดไปเปลี่ยนด้วยนะคะ เพราะว่าทริปของเรานะคะมีการพาไปสปาโคลนค่ะ ซึ่งอาจจะต้องใช้ชุดในการเปลี่ยนนะคะ
และแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยด้วยนะครับ เพราะว่าสถานที่สุดท้ายที่เราจะไปเที่ยวกัน ก็คือไปสักการะพระธาตุดอยกองมูครับ
วันนี้นะคะ พวกเราขอจบการนำเสนอทริปแม่ฮ่องสอนไปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้
บ๊ายบาย